คุณเอ๋คะ ขออาหารที่ลดบวมหลังผ่าตัดด่วนๆหน่อยค่ะ
มีหลายอย่าง 1. น้ำฟักทองโจ๊กฟักทองไม้น้ำฟักทองช่วยลดบวมมีโพแทสเซียมสูงเขาสกัดจุดส่วนลดบวมออกมาแล้วเธอช่วยขับโซเดียมแล้วก็ลดการกักเก็บน้ำในร่างกายค่ะซึ่งเป็นสาเหตุของการบวมมีเบต้าแคโรทีนสูงมีวิตามินเอสูงด้วยลดอาการอักเสบช่วยฟื้นฟูเนื้อเยื่อค่ะช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายด้วยค่ะทำให้ร่างกายกำจัดของเสียได้เร็วขึ้นหลักการทำงานของร่างกายฟักทองจะทำให้ไตทำงานดีขึ้นค่ะช่วยขับของเหลวที่เป็นส่วนเกินออกจากร่างกายวิตามิน A ในฟักทองมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนค่ะเพื่อให้แผลสมานได้ไวขึ้นค่ะถัดมาก็คือซุปสาหร่ายค่ะทำไมซุปสาหร่ายช่วยลดบวมไอโอดีนสูงค่ะสาหร่ายเนี่ยไอโอดีนลดช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญค่ะลดการสะสมของของเหลวค่ะสาหร่ายนั้นยังมีแร่ธาตุแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะลดอาการอักเสบแล้วก็ช่วยฟื้นฟูเซลล์ด้วยค่ะมีกรดอะมิโนที่ช่วยในการสมานแผลด้วยนะคะสาหร่ายยังมีฟูโคแซนทีนอันนี้เป็นสารต้านอาการอักเสบตามธรรมชาติมันเลิศใช่ไหมล่ะถัดมาคือน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวต้องไม่ใช่ซื้อใส่ขวดนะมะพร้าวอ่อนแล้วเฉาะเฉาะเฉาะมะพร้าวอ่อนนะคะไม่ใช่มะพร้าวเผาทำไมน้ำมะพร้าวช่วยลดบวมน้ำมะพร้าวมีโพแทสเซียมสูงมากค่ะจะช่วยขับโซเดียมออกจากร่างกายช่วยลดอาการบวมน้ำค่ะเป็นเกลือแร่ตามธรรมชาติช่วยฟื้นฟูสมดุลของเหลวแล้วก็ลดอาการอักเสบค่ะช่วยขับปัสสาวะค่ะเร่งอาการกำจัดของเสียออกจากร่างกายค่ะถัดมาก็คือใบบัวบกค่ะใบบัวบกเนี่ยเด่นในเรื่องของการลดอาการฟกช้ำคนไทยทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะทำไมมันช่วยล่ะมันมีสารไตรทอร์พีนอยด์ค่ะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดแล้วก็ลดอาการบวมช้ำค่ะแถมใบบัวบกก็ยังเสริมสร้างคอลลาเจนค่ะช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อแล้วก็ลดแผลเป็นค่ะใบบัวบกนั้นยังมีสารฤทธิ์ต้านอาการอักเสบด้วยค่ะลดอาการอักเสบในบริเวณที่ผ่าตัดค่ะอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อลดบวมได้เร็วขึ้น 1 อาหารเค็มค่ะแล้วก็อาหารที่มีโซเดียมสูงเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารแปรรูปก็ทำให้ร่างกายเก็บกักน้ำค่ะถัดมาก็คืออาหารทอดแล้วก็ไขมันสูงค่ะทำให้ร่างกายขจัดของเสียช้าลงแอลกอฮอล์แล้วก็คาเฟอีนด้วยค่ะทำให้ร่างกายขาดน้ำแล้วก็ฟื้นตัวช้าลงเคล็ดลับลับทำให้ร่างกายบวมขึ้นก็ไม่ลับหรอกนะหนึ่งก็คือดื่มน้ำเยอะๆอย่างน้อยวันละ 2-3 ลิตรเพื่อขับของเสียออกจากร่างกายค่ะประคบเย็นอย่างน้อย 48 ชั่วโมงแรกแต่เอมักจะแนะนำให้ประคบถึง 4 วันนะคะแล้วก็ประคบร้อนหลังจาก 7 วันค่ะเพื่อช่วยลดอาการบวมขึ้นและทำให้ยุบบวมลงค่ะลดอาการอักเสบแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตค่ะยกเว้นส่วนที่มีฉีดไขมันประคบไม่ได้นะคะถัดมาก็คือยกศีรษะสูงเวลานอนค่ะเอาสูงแค่พอที่เราจะนอนหลับเพราะถ้านอนไม่หลับแผลก็ไม่หายค่ะการนอนสูงช่วยยังไงช่วยลดการสะสมของของเหลวบริเวณใบหน้าค่ะสุดท้ายเดินเบาๆแต่เดินเยอะๆจ้ะคือเดินเบาๆคือเดินไม่ได้แบบกระเพื่อมอย่างเงี้ยเดินเบาๆ <laughs> แต่ว่าเดินเยอะๆช้อปปิ้งไปเลยวันละ 19,000 ค่ะกระตุ้นระบบการไหลเวียนของเลือดค่ะแล้วก็ช่วยลดอาการบวมจ้ะ